วัสดีครับ เรามาชมการติดตั้งแผ่นกันความร้อนนะครับ คันนี้ที่อยากให้ลูกค้าชมกันก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สาม เอฟ สามสิบ นะครับ เอฟ สามสิบ เนี่ยลูกค้านิยมเอามาลูกค้านะฮะนิยมเอามาแต่งกัน เปลี่ยนฝากระโปรงเป็นฝาไฟเบอร์กันนะครับไม่ต้องแปลกใจเลยฝาไฟเบอร์เนี่ยเราติดตั้งได้หมด นะรุ่นนี้เข้ามาที่เราเยอะมากนะครับ เข้ามากันตลอดนะครับ บี เอ็ม รุ่นนี้นะครับ นี่ครับท่านจะเห็นเลยฮะ ฝากระโปรงมาเปลี่ยนมาเป็นฝาไฟเบอร์ มีช่องลมมีรูมาเลยฮะนะครับ เราสามารถติดตั้งได้หมดฮะจะฝาแปลงมาขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับ ในกลุ่ม บี เอ็ม กลุ่ม Lancer อี เอ็กซ์ นะครับ จะรู้จักกันหมดนะ นะครับ ถ้าฝาแบบนี้ต้องเข้ามาที่โอฬารเลยครับนะฮะ สวยงามนะครับ เมื่อกี้ลูกค้าเห็นแล้วนะครับ ฝาไม่ใช่ฝาปกติ เป็นฝาที่แต่งนะครับ ฝาแต่งก็คือฝาเปลี่ยนเป็นฝาไฟเบอร์มา มีช่องลมมีรูอะไรต่างๆนะฮะ สารพัดที่จะทำกันออกมาสวยๆ เพราะงั้น รถพวกนี้ต้องเข้ามาที่โอฬารนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับนะฮะ นะครับ ฝาเป็นฝาเปลี่ยนมานะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ยังไงก็สวยครับ แล้ววัสดุเราเนี่ย คุณจะร้อนขนาดไหนก็โดนความร้อนไม่แตกไม่กรอบไม่ละลายนะครับ เวลาโดนน้ำก็ไม่ไม่เปียกไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะครับ เพราะฉะนั้นวัสดุต้องทนทานนะครับ โดนน้ำโดนความร้อนต้องไม่เสีย คุณอยู่ในห้องเครื่องเนี่ย มันไม่เชื่อเล่นเล่นเล่นนะครับ ว่าอะไรก็เข้าไปอยู่ได้นะครับ ไม่ได้ฮะควรร้อนมาก ร้อนเปียกชื้นนะ ลมก็แรงพัดเข้าไปตลอด นะ ความร้อนความชื้นแล้วก็แรงลมต่างๆ ไม่แน่จริงไม่ทนจริงหลุดหมดนะ โดนน้ำเปื่อยหมด ยุ่ยหมด โดนความร้อนแตกกรอบละลายหมดนะครับ เพราะงั้นของเราพิสูจน์มา สามสิบ กว่าปี เป็นแผ่นความร้อนที่ทนน้ำทนความร้อนอย่างแท้จริง อายุการใช้งานยาวนาน ติดตั้งครั้งเดียวเนี่ยใช้งานได้ทนทานยาวนาน ฝีมือการติดตั้งไม่ต้องพูดถึงทีมงาน เรา สามสิบ กว่าปีของการติดตั้งสวยงามเนียบทุกคันนะครับ ไม่ใช่แบบ ติดกันแบบไม่ไม่ไม่สวยงามไม่ได้ฮะต้องเนียบเลยนะครับ ทนด้วยเนียบด้วยสวยด้วยนะฮะ แล้วก็ลูกค้าต่างจังหวัดไกลๆ ตอนนี้เราทำวิดีโอการติดตั้งนะฮะสั่งเข้ามาเลยครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ผมเฮียเดช ควบคุมการส่งจนถึงติดตั้งเนี่ยท่านจะต้องติดตั้งได้นะครับ มีวิดีโอการติดตั้งโทรคุยกันได้ตลอดนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ได้รับของรวดเร็วทันใจ แล้วก็ดูแลการติดตั้งเรียบร้อยนะครับอยู่ต่างจังหวัดไกลๆมากๆไม่สามารถมาได้ก็ สั่งเข้ามาเลยครับนะส่งด่วนวันสองวันก็ถึง ถ้าอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลจังหวัดใกล้เคียงขับเข้ามาได้ ติดตั้งให้เลยครับ เนียบสวยงามเรียบร้อย จัดโปรโมชั่นลดราคาต่ำสุด ตั้งอยู่สุทธิสารนะครับ ปากซอยอินธรรมระ สามสิบแปด ที่จอดรถกว้างไม่ต้องรอให้หมดโควิดนะครับ ที่จอดรถเรากว้างอากาศถ่ายเท ปลอดภัย ติดตั้ง สามสิบถึงสี่สิบ นาทีท่านก็กลับได้เลย แล้วเราเคลียร์งานได้เร็ว รถไม่ค้างแป๊บเดียวออกได้หมดนะฮะติดตั้งแป๊บเดียวกลับได้ แถมจัดโปรโมชั่นลดราคาต่ำสุด ใช้เวลา สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ อยู่ปากซอยอินธรรมระ สามสิบแปด ที่จอดรถอยู่ด้านหลังกว้างครับ สะดวกสบายอากาศถ่ายเทปลอดโปร่งปลอดภัยจากโควิด แล้วก็อย่าลืมนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆ สามารถสั่งซื้อติดตั้งเองได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าจะโดนหลอกลวงอะไรนะครับ เพราะเราจัดของส่งของรวดเร็ว มีวิธีการติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็ผมดูแลเองนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมวันนี้ บี เอ็ม เอฟ สามสิบ ติดตั้งเสร็จแล้ว ลูกค้าก็สนใจติดต่อที่ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามชมครับช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ